ฝึกนกง่ายๆฝึกได้อยู่บ้านครับ ครับ จากนกต่อเพนียดครับเสี่ยวลงมาฝึกต่อดินเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
มาผมมาพอกันครับในช่องคนเลาะป่า Channel เนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับก็มีสาระดีๆครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่หรือว่าไก่ต่อเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้ครับก็สิพาพี่พาน้องครับมาฝึกนกครับ ฝึกนกจังไดนะครับฝึกนกง่ายๆครับ ฝึกนกง่ายๆฝึกได้อยู่บ้านครับ ครับ จากนกต่อเพนียดครับเสี่ยวลงมาฝึกต่อดินเนาะครับเนาะครับ อันนี้ครับก็สำหรับมือใหม่นะครับผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขา ที่อยากมีนกเขาต่อดินครับ เขามีนกต่อเก่าๆอยู่แล้วครับ เขาอยากมีนกต่อดินเนาะครับเขาเฮ็ดจั่งใดครับ ในคลิปนี้ผมก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับอันนี้เป็น สูตรของผมเนาะครับเนาะสูตรของอาจารย์ท่านอื่นผมก็ บ่ฮู้คือกันครับ แต่ละสูตรเนาะครับเนาะฝึกบ่คือกันครับแต่ละคนครับแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะครับอันนี้ผมก็มาบอกมา แนะนำให้สำหรับมือใหม่ครับ ครับ ในการ ฝึกนกต่อ กระโจมเนาะครับเนาะครับ ผมก็สิพาไปเบิ่งเลยครับว่าผมเฮ็ดจั่งใดครับอันนี้เป็นสูตรของผม เฮาก็ มาฝึกแบบนี้แหละครับ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับคือว่าเฮาเอากะละมังเนาะครับเนาะเอาไปใส่ ดิน ครับ เอาไปใส่ดินมาเนาะครับเนาะเฮาก็ ถ้าไผบ่มีกระโจมครับก็หาเพนียดเก่าๆเฮาก็ได้ครับหรือว่า สิสั่งซื้อมาก็ได้ครับกระโจมเนาะครับเนาะครับ หรือว่าสิตัดเพนียดเก่าเฮาตัด ชานตัดหยังออกครับครับเฮ็ดกระโจมก็ได้ครับ อันนี้ครับฝึกไปครับ ฝึกนี่ครับฝึกผมฝึก2เวลาครับฝึกเวลา เช้าๆเนาะครับเนาะประมาณจัก6 โมง รอบแรกๆก็ฝึกจัก30 นาทีก่อนครับหรือว่า ถ้าไผมีเวลาว่างหลายเนาะครับก็เอาไว้จักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ ครับ และรอบที่2ครับฝึกประมาณบ่าย 3 โมง ครับบ่าย 3 โมงเราก็เอาเขาลงมาอีกเทื่อนึงครับ มันก็ฝึกไปจั่งซี้แหละครับฝึกไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ครับขนาดนกก็เก่าแล้วครับขนาดอยู่บ้านผมยังอยากบินอยู่ครับ นี่ครับ นกต่อผมครับ นี่ครับ อันนี้เป็น สูตรของผมเนาะครับเนาะกันไป อยากฝึก2ตัวก็ได้ครับฝึก2ตัว กับก็ได้ใส่2กะละมัง ครับ เอาไว้ใกล้ห่างกันประมาณจักเมตรหนึ่งครับ ให้เขาเห็นกันเขาก็สิบ่ดิ้นครับ เดี๋ยวผมสิลองเอานกมาจดลองเบิ่งครับ เขาสิคู่บ่ ครับ นี่ครับ ก็เขาจดคู่แล้วโอเคแล้วครับ ตัวหนึ่งเป็นนกใหม่ผมครับ ตัวที่เอามาจดครับ นกใหม่ขวบปีพอดีครับ นี่ครับ เอาฝึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเก่งเองครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเนาะครับ ของอาจารย์ท่านใดมีดีกว่านี้ครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับเด้อ ครับ ใต้คลิปครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้ครับ ผมก็สิลองไปพัฒนาไปฝึกลองเบิ่งครับ อันนี้ครับ ฝึกได้ง่ายๆอยู่บ้านครับ ถ้าคนบ่มีเวลาหรือว่าจั่งใด เอาลงไว้จักตอนเช้าๆจักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ เราปล่อยให้เขาคุ้นชินในการอยู่กับขี้ดินเนาะครับเนาะ อยู่กับดิน ครับ ฝึกไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็เก่งเองครับ เอาครับ สุดท้ายนี้เนาะครับเนาะ ก็ผมก็บ่มีหยังหลายครับ สิ่งใดที่ผมแนะนำไปครับ ใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ ก็เก็บไว้ใช้ หรือว่าบอกต่อๆกันไปเนาะครับเนาะ อันใดที่มันบ่เป็นประโยชน์ครับ ก็ถิ่มมันไปครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ